ตอนนี้เราก็ได้ที่อยู่แล้วนะ แต่ว่ามัน มีกระเป๋าคนของใครก็ไม่รู้
หามาทั้งวัน อยากได้ของที่ตั้งใจเพื่อมาให้เธอในวันนี้ ออกไปหาทั้งเมือง ไม่เห็นของดี เวลาที่มีคงหาไม่ทัน
ผลได้ถึงข้อสอบ
ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็เมาส์มอยเรื่องข้อสอบอยู่ ข้อสอบเป็นไงบ้างคะ
ออกรถเยอะมาก
เยอะ
ยากมาก
ไม่ได้อ่านเลย
ปีนี้ยากมาก ปีที่เราออกเรื่องเลยเออเรื่องความน่าจะเป็นไปอยู่เออทำไมมันไม่ออกวะ
มันน่าจะเป็นออกข้อเดียวไหม
ออกอยู่มั้งออกแต่แบบไม่เยอะอะ
อยู่ไอถอยเที่ยงตรงถอยเหรียญกับลูกเต๋า
เออ เที่ยงตรงก็คือ กูคิดได้แต่กูคิดแบบไม่รู้อ่ะแบบมั่ว
มันเป็นส่วนใช่ไหม
คนนี้ไม่กา10 กว่าข้อ
มันไม่ทันเขาดึงจากมือหนูไป
คนดึงเลยนะคือ
เออเขาแบบเขาไม่อะไรนะเขาแบบ
นี่นั่นนี่ยังอยู่ที่ท้าย
เวลา
อันนี้ไม่อยู่ที่ท้ายไงกูเห็นอยู่มึงก็ฝนกูเห็นมึงก็นั่งฝนพร้อมกูนั่นแหละ กูอยู่เลขแรกๆไง
แซดมาก
ตอนนี้ทุกคน
ไทยอังกฤษเสร็จแล้วนะคะ
จบแล้วอุ๊ยแม็กค่ะ
จบแล้วสำหรับวันนี้
จบแล้วสำหรับวันนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ไม่มีที่ไป
ตาไม่ตอบมุกให้กูเลยว่ะไม่เราจะได้เรียกรถต่อเข้าไปที่สุรินทร์
ใช่ แล้วก็จะหนีเที่ยวนะคะเกเรหนึ่งวัน
เราไปทำอะไรดีเราไปคลายเครียดกันทุกคน
ไม่เครียดเท่าไหร่ แต่ทำไม่ได้เลย
ไม่ได้สักข้อ
เออทำไมรู้สึกไม่เครียดเลยวะ
วิน่ากินอ่ะ ละ
ตอนนี้งอนมขอไม่เข้าแล้วนะคะ ถ้าอยากได้เราก็ส่ง port มา ตอนนี้งอนหนัก
งอนหนักมาก
พรุ่งนี้ต้องแก้ตัวนะ
ไม่พรุ่งนี้ยิ่งกว่าเดิม
พรุ่งนี้มขอต้องแก้ตัวนะคะ จะให้อภัยนะถ้าพรุ่งนี้แก้ตัว
บอกว่า
ถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะไป นี่นะคะ เด็กแอบมาเที่ยว
วันนี้จะมา ละลายพฤติกรรม
เข้าห้องน้ำก่อนทุกคน
ดึงในส้วม ดึงในส้วมเป็นเชือกอ่ะ โอ๊ย
เบื่อช่วงทำนอ เบื่อคำทุกคำที่ฉันพูดไป เพราะมันไม่ทำให้ฉันชื่นใจ
แต่ไม่ดีอ่ะ
รอยยิ้มเธอ คอยรบกวนหัวใจ จากวันที่เธอจากฉันไป แม้เธอจากไป แล้ว แต่แพ้ ยังคงฝังอยู่ อยากให้เธอลอง
เรื่องเพื่อนเนาะ
ไป
เอาคนเดียวเลย แล้วมันปีใหม่ยังไงวะ ไอ้ตุ้มไม่นั่งเหรอ
สิ่งที่เธอ
ไม่พี่ถ่ายคลิปให้
ฝากไว้ ฝากไว้กลางหัวใจ
เราไม่เป็น นางเอกเขาเป็นอะไร
โอ๊ยเหนื่อย
อันนี้ตั้งใช่ไหม แล้วมาส่งนะ มันจะส่งที่ไหน
โดนว่าเฉย โดนว่าเฉย ไอ้ตุ๊กโดนว่าไอ้ตุ๊ก ตุ๊กคนเดียว
มาไปกินข้าว
ไอ้ตุ๊กอยู่ๆก็เดินหนีเฉยสาย
เออ
อยู่ๆไอ้ตุ๊กก็เดินหนีเฉย
มั่วทำไมเดินออก
เออทำไมออกแบบนี้ทำไมไม่บอกมีปัญหาอะไร
ทำไม
เดินหนีทำไม
นี่ลมเย็นดีเนาะสงสารนะ ไม่ต้องใส่พริกหรอกกินไม่ได้ มันมีพริกอยู่ใน
กำลังจะได้กินข้าวนะคะ
อยากพายายมาเรือว่ะ อยากใช้เงินยาย
นี่
ไม่
เขาบอกว่า อันนี้บัตรประชาชนตอนอันนี้ตอนเด็กนะ ตอนนี้โตแล้ว หมายความว่าไงวะ
ก็ถ่ายตั้งแต่ปีไหนนี่เขาถ่ายตั้งแต่ม
กูตั้งแต่ผมสั้นอ่ะ
เหมือนกันถ่ายตั้งแต่ม
ผมสั้นเหมือนกัน ตั้งแต่ผมสั้นนะไม่ให้ดูหน้าหรอก
ตั้งแต่ยังเป็นแบบมสามแบบมสามแบบ
เหมือนกันไหม
15เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้ มันจะแบบว่าสีมันสวย
บ่าย 2:30เพิ่งได้กินข้าว ไม่มีที่ไปแล้วค่ะ